อ่าก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับวันๆของเด็กช่างนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเอ่อช่วงนี้นะครับพัสดุถึงมาเยอะจังเลยนะครับ ก็ด้วยเหตุประการที่ว่านะครับพัสดุของผมนะครับ มีความจำเป็นต่อการทำงานนะครับทำงานส่งอาจารย์บ้างอะไรบ้างนะฮะก็จะมีอุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับ ที่ผมได้ทำการซื้อมาบ้างอาจจะมีประโยชน์บ้างอาจจะไม่มีประโยชน์บ้างสำหรับคุณดูนะครับ แต่สำหรับผมนะครับสั่งมาผมได้ใช้แน่นอนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ผมสั่งมานะครับ เป็น แน่นอนครับ เล็กๆ ใส่ถุงอย่างนี้นะครับ คงไม่ใช่อะไรอย่างอื่นหรอกนะฮะ ที่จริงผมก็ได้ทำการสั่งเจ้าตัวเป็นถ่านนะครับ ผมถ่านเอ่อ ULTRA FIRE นะครับ ผมขนาดเอ่อหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ผมก็คือเป็นถ่านชาร์จได้นั่นแหละถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ซึ่งมันจะต่างจากถ่าน double A หรือว่า สอง เอ อะไรอย่างนี้นะฮะ สอง เอ สาม เอ ว่าไปนะฮะหรือถ่านเก้าโวลต์อย่างนี้ ก็ เป็นยี่ห้อ ULTRA FIRE นะที่ผมบอกก็ มีความจุอยู่ที่ เก้าพัน เก้าร้อย มิลลิแอมนะครับ ตอนนี้ผมก็ดูสคริปต์อยู่นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้มันมันตรงหรือเปล่าที่ผมส่งมานะ มันจะเป็นเอ่ออะไรอะ Li-ion แบตเตอรี่นะครับ อ่าลิเธียมอะไรอย่างที่เขาว่ากันไปเอาไปทำลิเธียมฟอสเฟตกันหลายๆคนนะฮะ ว่ากันนะครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะครับผมก็ ก็ได้ทำการซื้อมานะครับในราคา เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ก็ยังไม่รวมส่งนะ ซื้อจาก Lazada นะครับผมแต่ผมก็แนะนำให้ไปซื้อ Shopee ดีกว่า เพราะว่ามันมีส่วนลดด้วยเออส่วนลดค่าจัดส่งค่าอะไรได้ Lazada มันเป็นแบบราคาจัดส่งแบบลงล็อกอยู่แล้วก็เลยไม่แนะนำนะฮะ ก็เลยจะเขียนไปว่า Shopee เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็นะครับ โอเคมาแกะกันเลยนะครับ ปึ๊บ <coughs> นี่ ก็จะเป็นถ่านก้อนสีแดงอย่างนี้นะฮะ ก็แน่นอนครับว่าใครถ้าใครที่ตามเออไอ้เจ้าอะไรนะ ตาม vlog ของผมจะรู้จะทราบดีนะครับว่าไอ จะทราบเลยว่าผมได้ทำการทำหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ได้ใช้ถ่านพวกนี้แหละชาร์จได้นะครับ นะถ่านที่สามารถเอาไว้ชาร์จได้นะครับ ในการทำงานนะครับ มันก็คือถ่านตัวนี้แหละครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นถ่าน ULTRA FIRE เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแค่ความจุมันอยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็แน่นอนครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นี่เหมือนเดิม แต่แน่นอนครับว่ามันเป็นถ่านที่คงไม่เหมาะกับ ความแรงของมอเตอร์นะครับ มันเหมาะกับพวกไฟฉายหรืออะไรมากกว่า ที่จริงอันนี้ก็ใช้ได้ครับ อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้แค่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่แรงพอแค่นั้นเองนะฮะนี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถ่านที่ผมสั่งใน Shopee นะครับ อ่า ก็จะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนถ้าเอามาต่ออนุกรมก็ได้นะครับ ต่ออนุกรมต่อขนานได้หมดนะครับผม ก็มีค่าเท่ากันนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ รางถ่านด้วยว่ารางถ่านเราแบบแบบไหนนะครับ มันถึงจะมีแรงพอ ซึ่งที่ผมใช้อ่ะในของหุ่นยนต์เนี่ย ผมจะใช้เป็นสี่รางนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้ผมก็เลยสั่งมาเป็นเจ็ดสิบบาทได้สี่ก้อนเลยนะครับ เจ็ดสิบบาทก็ได้ทั้งสี่ก้อนเลยก็ถือว่าดีนะฮะ โอเค ก็จะลองแกะดูนะฮะ ทำไมผมไม่แกะให้มันเสร็จตั้งแต่แรกๆวะ เออหมดเดี๋ยวอธิบาย นะก็เห็นรีวิวบ่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ได้รวยไม่ได้อะไรนะฮะ ก็จำเป็นครับจำเป็นต้องใช้นะฮะผมบอกแล้วว่าอะไรที่มันมีปัญหาก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหานะครับ แต่อันไหนถ้าไม่มีปัญหาก็แนะนำให้แก้มันด้วยตัวเองก่อนนะครับผม อ่าขออนุญาตใช้มีดแล้วกันนะฮะแกะมือแล้วแกะยากเหลือเกิน โอเคระวังบาดมือด้วยนะครับผม นี่ครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าระวางแบบนี้ก่อนแล้วกันซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าถ่านแท้ถ่านปลอมนะครับ อ่าแต่ผมแค่หวังแค่ว่ามันจะใช้งานได้นะฮะ ใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะฮะ แต่ขนาดนี้เราก็คงต้องของแท้แล้วล่ะนะครับ นะฮะเพราะถ่านที่จริงอะถ่านก้อนหนึ่งของ ULTRA FIRE เนี่ยผมว่ามันก็เป็นก้อนละร้อยก็มีนะครับแต่อันนี้เจ็ดสิบบาทแสดงว่าก็น่าจะกำกำกำกึ่งอะว่าจะแท้หรือจะปลอมแต่ส่วนมากก็น่าจะเป็นของก๊อปของอะไรมากกว่านะฮะ อ่าอันดับแรกนะครับที่ผมจะดูก่อนเลยนะครับคือผมจะดู แบตนะครับว่าตอนนี้มันยังมีไฟมีอะไรอยู่ไหมแบตหมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับจะได้ทำการชาร์จ อ่าผมจะตั้งมาที่สิบสองโวลต์นะครับผม เป็นการวัดแบตก่อน นะนี่ นะครับ ปึ๊บอันนี้ฐานแรก แน่นอนนะว่าวัดทุกฐานนะครับดีที่สุด อ่านี่ครับ ก็ถือว่ามีไฟนะครับยังมีไฟ โอเคเมื่อกี้มันขึ้นแบตไม่ใช่อะไรนะคือมัน มันเป็นเรื่องปกตินะครับการวัดถ่าน สิบสองโวลต์นะผมใช้ตั้งค่าไปที่สิบสองโวลต์เพื่อที่จะวัดเต็มนะฮะวัดระยะเต็มมันเลยโอเค อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแบตเต็มอยู่นะครับถ้าแบตมันอ่อนหรือว่าแบตเหมือนใกล้จะหมดอะไรอย่างนี้คือไอ้เนี่ยมันจะลดเหลือสักประมาณสาม หก น้อยๆนิดๆนะฮะ สามหรือเหลือถึงสองเลยก็ได้หรือว่าแบตเสื่อมเลยก็มีนะฮะ อันนี้คือเท่าที่ผมศึกษามานะ อ่านี่ โอเคบางอย่างผมก็วัดแบบลวกๆไว้ก่อนเอาที่หายแล้วกูจะกลับทำไมเนี่ย ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ทุกถ่านเลย นะผมวัดแค่นี้นะผมจะไม่วัดอะไรต่อจากนี้แล้วเพราะว่าผมถือว่าแค่ว่าใช้ได้แล้วก็มีไฟมีอะไรแค่นั้นพอนะฮะอ่านะครับก็จะมาทำการทดสอบถ่านกันเลยนะครับกับเจ้าตัวรถที่ผมได้ทำการประดิษฐ์ไปในวอล์กนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการแก้ไขแล้วจากที่ตอนแรกนะครับสายมันแบบระยงระยางนะครับผม โอเคก็ได้ทำการแก้เรียบร้อยส่วนไอ้มอเตอร์ไดรฟ์นะครับตอนนี้ผมยังต่อไม่เป็นนะครับยอมรับเลยว่าต่อยากจริงๆผมงงมากเลยว่ามันต่อยังไงนะครับตอนนี้ผมก็เลยว่าจะไปต่อที่วิไล นะครับผมจะไปดูเพื่อนดูอะไรเป็นตัวอย่างนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะนี่ อ่า โอเค จากที่ตอนแรกผมใช้ไอ้ถ่านก้อนดำๆก้อนสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้ ก้อนนี้นะฮะก้อนสีแดงแทนนะฮะที่มันเป็นเอ่อ เก้าพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมอ่าหนึ่งแปดหกห้าศูนย์สามเจ็ดไลออนนะครับ โอเค ใส่ตรงขั้วนะ ถ้าใส่ไม่ตรงมันจะไม่แรงนะฮะ ผมลองมาแล้ว โอเค แล้วก็ปิดปุ๊บ อันนี้จอยสติ๊ก โอเค นี่นะฮะ นี่นะ ผมกดตรงนี้ปุ๊บ อ่า ไปด้านหน้า ไปข้าง ไปขวาซ้าย อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตรวจดูนะครับว่าร้อนหรือเปล่า จุดไหนต่อผิดต่ออะไรหรือเปล่า ก็ไม่ร้อนนะก็ใช้ได้นะ ผมว่าถ่านราคาเจ็ด เจ็ดสิบบาทก็คุ้มเหมือนกันนะครับ ได้มาสี่ก้อนเลย ไอ้ที่ผมสั่งซื้อนะมันก้อนละห้าสิบนะครับ ใน Shopee ก็ทำใจครับผม <laughs> สั่งมาก็แพงนะ ก้อนละห้าสิบแต่อันนี้ถ่าน มันอาจจะแท้หรืออาจจะก๊อปมาก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ใช้งานได้ผมก็โอเคละ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน แรงจริงหรือเปล่านะฮะ นี่ อ่ะก็อย่างที่เห็นเลยฮะ อ่า อีกปุ่มหนึ่ง โอ้โห ไม่แรงก็ให้มันรู้ไปครับผม คือวางกับพื้นนะมันอาจจะดูไม่ค่อยแรงใช่ไหม แต่พอมันไปแข่งจริงๆอ่ะ มันอยู่ในพื้นสนามลื่นนะครับ มันก็ต้องแรงอยู่แล้ว แต่เนื่องจากผมทำสายมาค่อนข้างสั้นนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาจะแข่งเนี่ยผมต้องเดินตามมันนะครับ ก็เลยทำให้บังคับแบบนี้ ให้มันตรงเดะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปดูวิธีการชาร์จต่อนะฮะ อ่า นะครับ ก็จะมาทำการชาร์จแบตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแถมของไอ้ตัวสีฟ้านะครับ ที่ผมทำในคลิป vlog นะครับ ก็ประมาณนี้มันสามารถใส่แบบ ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผม นี่อย่างนี้ อ่า และเวลาใส่นะครับ ก็ดูขั้วดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นบวก ตรงนี้จะเป็นลบนะครับ นี่ ก็ให้ทำการเอาขั้วบวกนะฮะ ปึ๊บ นี่จะเป็นอย่างนี้ คือที่มันเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ เพราะว่าแบตถ่านอะไรมันยังเต็มอยู่นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่มันไม่เต็มนะครับ มันก็จะเป็นสีแดงนะครับผม อ่า นี่ ถ้ามันถ่านมันไม่เต็มนี่ มันก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ จะเป็นสีแดงอย่างนี้ อ่า อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อ่า แดง พอผมถอดออกก็จะเป็นสีเขียว เห็นไหม นี่ ประมาณนี้ครับผมวิธีการชาร์จก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ครับผมสำหรับวันๆของเด็กช่างก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันรีวิวหน้านะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันก็แค่เออ รีวิว อุปกรณ์ทำงานเฉยๆนะฮะไม่มีความตื่นเต้นอะไรมากมายก็แค่ถ่านนะครับผม